ตามสถิติโลก โรคเบาหวานเป็นหนึ่งในสามสาเหตุการเสียชีวิตที่สูงที่สุดในโลก รองจากโรคหลอดเลือดหัวใจและมะเร็ง ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรเผชิญกับสถานการณ์นี้ยังไง รับมือกับโรคนี้ยังไง และจะรักษาสุขภาพให้มั่นคงในระยะยาวได้ยังไงบ้าง โปรดเข้าร่วมกับเราเพื่อค้นหาวิธีแก้ปัญหานี้ค่ะ
ผมกฤษอายุ ห้าสิบสาม ปี เคยเป็นวิศวกรก่อสร้าง แต่เนื่องด้วยทราบว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวานประเภทสอง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ผมเลยต้องลาออกจากงานมาอยู่ที่บ้าน ซึ่งหมอแนะนำว่าอย่าทำงานหนักเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียด ผมรู้สึกเสียใจมาก ทำไมถึงไม่ตรวจเบาหวานแต่เนิ่นๆ เพื่อจะได้ปรับการรับประทานอาหารและรักษาได้เร็วขึ้น แต่ก็ได้แต่ถาม คิดย้อนกลับไปผมก็ยังรู้สึกกลัว ระหว่างนั้นน่ะผมรู้สึกเหนื่อย กระหายน้ำ ปัสสาวะบ่อย แขนขาก็ชา แต่ก็ยังไปทำงานตามปกตินะครับ วันหนึ่งขณะที่ทำงานผมรู้สึกแน่นที่หน้าอก แล้วก็ปวดบีบที่หัวใจ ถึงกับทรุดตัวลงกับพื้นเลย โชคดีที่ตอนนั้นผมอยู่ในที่ต่ำ ถ้าเกิดผมอยู่ในที่สูง หรือล้มลงไปจะอันตรายมาก ทุกคนพาผมไปที่โรงพยาบาล หมอก็แนะนำว่าอย่าออกกำลังกายหรือทำงานหนัก เพื่อหลีกเลี่ยงความเครียด เสี่ยงต่อเป็นโรคหัวใจครับ หลังจากอยู่โรงพยาบาลได้หนึ่งสัปดาห์ พอกลับถึงบ้านผมก็ดื่มกินอย่างระมัดระวัง และกินยาตามที่คุณหมอสั่งนะครับ ผมยังซื้อเครื่องตรวจเบาหวานแบบรวดเร็ว แล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ ซึ่งเห็นว่าค่าน้ำตาลในเลือดก็ลดลง เพราะผมเข้มงวดกับการกินอาหารมากๆ นั่นแหละทำให้ร่างกายผมอ่อนแอลง คิดย้อนไปถึงตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่เลยครับ
Amesure Diabest เป็นผลิตภัณฑ์นมเบาหวานแรกในประเทศไทย ที่มีโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสารอาหารมากมายสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณสมบัติพิเศษของ Amesure Diabest คือเป็นผลิตภัณฑ์เดียว ในตลาดที่ประสบความสำเร็จในการใช้สารออกฤทธิ์ Enzogenol ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ได้พิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าสามารถกำจัดน้ำตาลในเลือดกระตุ้นการหลั่งฮอร์อินซูลิน เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสารออกฤทธิ์นี้ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยต่อการใช้งานตามมาตรฐาน
หลังจากดื่ม Amesure นี้ผลลัพธ์สุดยอดมากครับ ไม่คิดว่าสุขภาพจะฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ ผิวของผมก็สดใสขึ้น ไม่เหนื่อยง่ายต่อไป จิตใจผมก็สดใสและแจ่มใสขึ้น ตอนนี้ผมดูมีชีวิตชีวาครับ ไม่กระหายน้ำ ไม่ตื่นกลางดึกเหมือนเมื่อก่อน ที่สำคัญอาการชาตามมือขาและมองไม่ชัดก็หายไปด้วยครับ สำหรับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป โดยค่าน้ำตาลในเลือดยังคงที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรถึงแม้จะเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่เคยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เท่านั้นนะครับ โรคหลอดเลือดในหัวใจของผมก็ดีขึ้นมากเช่นกัน ตอนนี้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานอีกต่อไป ร่างกายของผมแข็งแรงขึ้น มีความสุขอยู่เสมอ มันวิเศษมากครับ Amesure คือนมวีแกนอันดับหนึ่งที่ช่วยผู้ป่วยเบาหวานในโลก